สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube X Dancing ครับผม ตอนนี้ก็ยังอยู่กับบอยเจริญการช่างครับ วี ไอ พี ตู้แอร์ครับผม รถของเสี่ยวีระนะครับ ตอนนี้ก็เกี่ยวเสร็จเรียบร้อยครับผม ก็กำลังย้ายที่ใหม่ครับ ตอนนี้เทรลเลอร์มาจอดรอแล้วทุกคน มาแล้วครับ พี่ตินก็เดินถ่ายอยู่นะครับ วันนี้ก็เป็นพลขับให้เสี่ยตินหนึ่งวันครับ วันนี้ เป็นคนขับรถให้เสี่ยตินหนึ่งวันครับ มาเลาะถ่ายคลิปรถเกี่ยวครับ วันนี้ครับ มาแล้วครับ ขึ้นแล้วติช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 ขึ้นไปแล้วครับ วันนี้เสี่ยตินบอกว่าจะพาเลาะถ่ายคลิปรถเกี่ยวครับวันนี้ครับ เสี่ยบอยไม่มาครับ ไปแล้วนู่นจะขึ้นเทรลเลอร์ครับ ไม่รู้ว่าไปที่ไหนนะครับ นี่หมุนแล้วครับ นี่เป็นบอยเจริญการช่างครับ พี่ตินก็กำลังถ่ายคลิปฝากติดตาม X Dancing ด้วยนะครับผม ผมถ่ายรถเกี่ยวทีไรไม่ค่อยมีคนดูเลยครับ แต่ก็อยากมาถ่ายครับ มาดูตู้แอร์ครับ นี่ต้องมีคนบอกนะครับผม นี่ต้องมีคนบอกครับ มาแล้วเดินขึ้นดิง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 นะครับโอ้คือเดินขึ้นเฉียงแท้ล่ะ ฮะ อู้อันตรายแท้ฮะอ๋อบิดเอา ไปแล้วครับพี่ตินครับ มันอันตรายโอ้เดินเหมือนกันอยู่นะขึ้นเทรลเลอร์เรียบร้อยครับ เจ้าบอยเจริญการช่างรถเสียละครับ หรือว่าเสียวีระ ตู้แอร์ครับ วี ไอ พี ด้วยครับผมเครื่องเสียงจัดหนักจัดเต็มเหมือนกัน ตอนนี้พี่ตินก็ลงไปถ่ายคลิป โอ้ อุ้มไม่หุบ อุ้มลงมาเลยเหรอลงเลยเหรอ กลางไปแบบนี้เลยนะ แก้ว อ๋อ ไปหุบที่หลังข้างบน นึกว่าจะเอากลางอุ้มไปแบบนี้เลย ขึ้นอย่างแบบปลอดภัยครับ นี่ครับกำลังเก็บอุ้มครับ นี่เก็บแล้ว มาแล้วพี่ตินมาแล้ว
เสียเอกดัมซิ่ง
โอ้ ครับผม ไปไหนต่อนะพี่ พี่ปิดแฟลชดิ พี่เปิดแฟลช
ฮะ
พี่เปิดแฟลชทำไมอ่ะ
มันปิดไม่ได้
ทำไม
มันต้องหยุดคลิปเลย
บอก
อืม เพราะมันไม่มีที่ปิดเครื่องนี้ บันไดนี้มันเล็กไป
อืมผมยังรุ่นอยู่เลยเมื่อกี้น่ะ
มันมันแคบ เสียวอยู่เนาะ
ใช่มันบิดบันไดมันบิดเลยเด้
มันมันเบียดมันเบียดมาฝั่งนี้โพด โอ้
เมื่อกี้บันไดมันบิดเลยอะเสียวมันลื่นลง ไปแล้ว
หัวโผล่นิดหนึ่งครับ หัวเอโผล่นิดหน่อย
มันมันมันเอาหัวลงไม่ได้อะ
ตัวนี้มันไม่มี ตัวนี้มันไม่มีระบบโชค
บอก
ใช่ถ้าของปานเจริญอ่ะมันจะมีระบบโชค
หุบลงอะเนาะ
พอปุ๊บมันหุบลงเลยต่ำเลย ตัวนี้มันตายตัว ไปแล้ว จวดครับวันนี้ ล่อไปสิบไร่กับ เมื่อกี้อีกนิดหน่อยน่าจะหนึ่งไร่ได้นะ เดินไปเกี่ยวแปลงเดียวครับ ช่วงนี้เลือกงานไม่ได้ครับ ต้องย้ายเก็บแต้มเอา เวลาย้ายต้องปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยครับ ยืดอาดยืดยาดไม่ได้เพราะว่าเวลามันเดินเร็ว สำคัญที่ใครไม่มีรถย้ายอย่างเหมือนน้องสายันน่ะ ไม่มีรถย้ายก็ลำบากหน่อย ถ้าไม่มีรถย้ายเกี่ยวเสร็จแบบเนี้ยต้องจอดรอเทรลเลอร์เขามาย้ายให้ เสียเวลาครับเสียเวลาครึ่งชั่วโมงนี่ได้ประมาณ น่าจะสองไร่นะครึ่งชั่วโมง
ต้องขยันย้ายใช่ไหมพี่
ใช่ ช่วงนี้มันข้าวเบา แถวนี้มันส่วนมากลงข้าวหนัก
อืม
นี่ก็พอเกี่ยวแล้วมั้งนี่นะเนาะ
น่าใช่ นี่ก็เกี่ยวได้แล้วนะ
ก็รอรถ รถใครรถมันมั้ง
มีในหน้าใครในหน้ามันเปล่า
อืม ยักรอเห็นอย่างดอกเกี่ยวรถ ข้าวไม่ค่อยสวยดิ
ใช่
อืม
มันบางเลย
มันแรงดิเมื่อกี้อะ
อืมฝนไม่มา
บ้านเกตบ้านเสียติ๊ก โอ้ ใหญ่จริงๆเลย เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ คลิปกันช่างดูหน่อย
พี่จะลองเลยใช่ไหม
ใช่ จะลองขับดูเลย
ว่าจะเป็นยังไงเนาะ
ใช่ เป็นยังไงครับ
ตู้แอร์ ตู้แอร์ด้วยครับเสี่ยตินว่าจะลอง
ติดใจแน่นอน ติดใจแน่นอนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกท่าน
ผมว่าน่าจะสบายดี ที่จริงอะถ้าเราจะเอาเราไม่ต้องเอาตู้แอร์หรอกเนาะ
ไม่ต้องตู้เอหรอกธรรมดานี่แหละ
อืม
แจ๋วแล้ว
โอ้แถวนี้เขาตากข้าวโดย อย่างนี้เลยไหมไม่มีด่างไม่มีอะไรเลย